สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็เข้ามาเลาะสวน greenhouse จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าข้างนอกรู้สึกว่ามันจะฝนตกแต่ว่าก็จักหน่อยก็จะออกไปปลูกกระเทียมแม่จ้ะ บัดนี้มาเบิ่งพืชผักของแม่ทิพย์จ้ะอยู่ใน greenhouse นี่จ้ะเพื่อนๆมาเบิ่งว่า ผักอะมันอยากไปต่ออยู่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันก็ยังมีดอกมีหยังยังสวยยังเขียวงามอยู่จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าอากาศมันเริ่มแบบว่าเริ่มเย็นเริ่มเปลี่ยนแม่จ้ะเพราะว่ามันเข้าหน้า fall October แล้ว ตุลาแล้วจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าผักแม่ทิพย์อะ เขายังอยากไปต่อจ้ะ แต่ว่าก็สิได้ปล่อยให้เขาตายเพราะว่า อากาศมันเปลี่ยนแหละจ้ะเพื่อนๆไปเบิ่งนำกันจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งเนี่ยแหละจ้ะเพื่อนๆ บักเขือแม่ทิพย์ก็ยังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะเพื่อนๆยังเป็นดอกอยู่มื้อวานแม่ทิพย์ก็เพิ่งเก็บไปจ้ะ เนี่ยเขายังเป็นดอกเต็มอยู่แม่ทิพย์ก็เสียดายอยู่เด้จ้ะ เพราะว่า มันอยู่ใน greenhouse ก็จริงอยู่จ้ะแต่ว่า มันก็เย็นคือเก่า เพราะว่ามันบ่ได้มีแบบว่า ไอ้ เครื่องทำความอุ่นมันบ่พอแหมจ้ะเพราะว่ามัน greenhouse มันใหญ่แหมจ้ะ โรงเพาะมันใหญ่ว่าซั่นเถาะบัดนี้ ม่วนจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ผักบุ้งนี่ ปกติเขาตายแล้วเด้จ้ะเขาเริ่มแบบยุบลงแล้วแหมจ้ะแต่ว่านี่เขาก็ยังบ่ทันได้ยุบแหมจ้ะนี่มึงเนี่ย เขาก็ยังงามอยู่จ้ะยังแบบว่ายังอยากไปต่ออยู่นะ จั่งซั้นแม่นหมดเลยจ้ะเห็นบ่ผักบุ้งแม่ทิพย์อะปกตินี่ไปแล้วจ้ะ มะเขือแม่ทิพย์นั่น แม่นหมดเลยจ้ะพุ่นน่ะดอก จั่งซี้ แต่ว่าตัวนี้นะ ต้นซาลารี่นี่ ต้นซาลารี่นี่ เขาบ่เป็นหยังดอกจ้ะ ถ้าอากาศแบบบ่เย็นจนเป็นน้ำแข็งเขาจะบ่มีผลกับเขาแม่จ้ะเพื่อนๆเขาจะอยู่ได้ว่าซั่นเถาะต้นซาลารี่นี่จ้ะ แต่ว่าต้นนี่ล่ะจ้ะม้วนแหน ผักบุ้งต้นมะเขือต้นมะเขือแม่ทิพย์ก็อยากไปต่ออยู่จ้ะ เนี่ยอยากไปต่อมื้อนี้ล่ะจ้ะดอกเขาพุ่นน่ะ เต็มอยู่จ้ะดอกเขา เขาอยากไปต่ออยู่ ไอ้หน่วยนี่แม่ทิพย์เก็บไว้ว่าจะเอาไว้เอาพันธุ์กำลังสิเหลืองคือสิบ่ทันดอกจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า จั่งสิซุปีจะปีกายคือกันคันกะว่าจะเหลืองแน่นี่ คืออากาศเย็นแล้วบ่ทันแล้วจ้ะ สิจ้ะมื้อนี้จ้ะ เขายังเป็นดอกอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่รู้สึกว่าสิมีตัวทากรบกวนหลายเด้อจ้ะเพราะว่าจะเห็นเป็นเมือกเป็นหยังเขาแม่จ้ะ จั่งซี้ จ้ะมึงตัว มึงติล่ะจ้ะเพื่อนๆผักแพรวแม่ทิพย์แม่จ้ะ เขียวงามพู้นนะ เขียวงามอีหลีจ้ะ ผักแพรว คือแบบว่าเขายังอยากไปต่อแต่ว่าอากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนแล้ว มึงเนี่ยจ้ะ ตัวนี้ต้นพาสลีย์แม่จ้ะเพื่อนๆต้นพาสลีย์ เนี่ย นี่งามคักจ้ะงามงามพู้นนะ ขึ้นกิ่งก้านงามแฮงจ้ะ เลาะมาเรื่อยๆจ้ะ เนี่ยม้วนนี่ปกติไปเหมือนเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นนี้ก็เป็น อิหยังอะ ผักอีตู่ ใบแมงลักจ้ะเพื่อนๆ มึงม้วนนี่จ้ะ ม้วนนี่กะเพราแม่ทิพย์แม่จ้ะเพื่อนๆกะเพราก็ยังแบบว่า โอเคอยู่แม่จ้ะปกตินี่คือบ่อยู่แล้วเด้อจ้ะเริ่มไปแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าปีนี้เขายังอยู่แม่จ้ะเนี่ย ยังแตกกิ่งก้านเซยอยู่แต่ว่า โตตายก็ตายอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าก็ ถือว่ายังใช้ได้อยู่แม่จ้ะ เลาะคือเก่า ตัวนี้เป็น โหระพาจ้ะ โหระพานี่ปกตินี่ใบเริ่มร่วงแล้วนะจ้ะเพื่อนๆนี่ ใบเริ่มร่วงแล้วแต่ว่าปกตินี่คือไปแล้วจ้ะแต่ว่าก็ยังแบบว่า แตกกิ่งก้านให้ได้เก็บกินอยู่เรื่อยอยู่จ้ะเพื่อนๆ โหระพา นี่จ้ะ บัดนี้ก็ ผักเกษตร กฐิน ผักกฐินบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ก็เริ่มคือกันจ้ะนี่เห็นบ่เริ่มจั่งซี้ แต่ว่าเขาอยากไปต่ออยู่จ้ะนี่เห็นบ่ เขาก็ขึ้นยอดขึ้นหยังอยู่จ้ะ กฐิน ตัวนี้สะระแหน่จ้ะเพื่อนๆมึงสะระแหน่นี่แม่ที่เพิ่งเก็บไปจ้ะ กินเมี่ยงมื้อวานนี่เพิ่งเก็บไป ตะไคร้จ้ะเพื่อนๆตะไคร้สามกับสี่กระถางว่านี่จ้ะ ผักกฐินคือกันจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ มะกรูดจ้ะเนี่ยแตกเต็มอยู่จ้ะ ต้นมะกรูด ต้นบ่ใหญ่จ้ะต้นมะ อยู่นี่เลี้ยงซ่าจะเลี้ยงมะกรูดนะ บางเพื่อนบางคนเพิ่นเลี้ยงง่ายง่ายแต่ว่าแม่ทิพย์เลี้ยงยากยากจ้ะ บ่ใหญ่แม่จ้ะเห็นบ่แตกกิ่งก้านอยู่แตกใบอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่แม่จ้ะจั่งซี้ แตกใบเต็มยอดเต็มอยู่จ้ะ นี่อีกต้นหนึ่ง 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 เก็บได้จ้ะเก็บแบบว่าเก็บบ่ให้เขาแบบว่า ขึ้นได้ไหมจ้ะเก็บจนเกลี้ยง ไปต่อจ้ะ พู้นน่ะจ้ะ มึงบักพริกแม่ทิพย์จ้ะเพื่อนๆ เครื่องทำความอุ่นที่แม่ทิพย์ว่ามัน น้อยแหมจ้ะ มันใช้บ่พอเพราะว่า greenhouse มันใหญ่ล่ะ มันน้อยแรง ก็ ใช้บ่พอ แต่ว่าจักหน่อยนี่แม่ทิพย์จะกั้นล็อกเพราะว่านี่เสากั้นเด้อจ้ะ เสากั้น นี่ ล็อกเดียว สิเอาไฟลงแหมจ้ะเนี่ยไฟ ปลูกผักลงแล้วก็สิกั้น เอา ตัวนี้ก็เริ่มแบบว่า ใช้ได้อยู่เด้อจ้ะม้วนนี่คือบ่เหลือแล้วจ้ะเพื่อนๆ ทุกปีอะจ้ะแต่ว่าปีนี้ยังใช้ได้อยู่จ้ะไอ้ ใบ ผักกะแยงจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆพู้นน่ะบักพริกแม่ทิพย์ยังเต็มอยู่ ยังอยากไปต่ออยู่จ้ะ บักพริก ตัวเป็นดอกก็เป็น จั่งว่าแม่ทิพย์ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็สิได้ปล่อยเขาแหละจ้ะ เพราะว่ามันกั้นบ่ได้ดอกจ้ะเพราะว่ามันหลาย ถ้าจะกั้นก็เลยเพราะว่าหลายแรงจ้ะเพื่อนๆบักพริกเต็มเลยจ้ะ พริกพู้นนะ ดกจ้ะ ม้วนเป็นดอกก็ยังเป็นอยู่ เป็นหน่วยอ่อนก็ยังเป็นอยู่จ้ะเพื่อนๆ พู้นนะ เขายังอยากไปต่ออยู่แต่ว่าอากาศมันบ่ได้แหละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็ตาย มะเขือเทศ ดอกเต็มจะขึ้นหน่วยน้อยเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย ขึ้นหน่วยน้อยเต็มจ้ะ ดอกเต็ม พู้นน่ะ ม้วนสุกก็สุกไปจ้ะเพื่อนๆม้วนขึ้นใหม่ก็ขึ้น เลาะมาทางนี้ก่อนจ้ะ เลาะใต้ต้นใต้ซุ้ม มะเขือเทศ ข้ามมาทางนี้จ้ะ มึงแน่จ้ะเพื่อนๆพู้นน่ะ เขายังอยากไปต่ออยู่โอ้ยซี่เถอะ พริกก็ยังหลายอยู่จ้ะ มะเขือเทศ ม้วนสุกก็สุกไป ม้วนอยากไปต่อก็อยากไปต่อจ้ะมึงเนี่ย พู้นน่ะ มึงเนี่ยจ้ะ เต็มอยู่เสียดาย เสียดายจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็สิปล่อยไว้จั่งซี้ก่อนเพราะว่า ให้เขาตายเองแหมจ้ะจั่งสิมารื้อช่วงปลูก ปีหน้าจั่งสิมารื้อ พู้นน่ะ พริกคือกันเด้อจ้ะพริกแม่ทิพย์ก็สิได้ เก็บอยู่จ้ะแต่หั้นสิเก็บแบบว่า เก็บตัวใดมันสุกมันหยังจั่งซี้นะตัวใดเขาอยู่ก็ให้เขาอยู่ในนี้ คันแบบว่า ม่วนให้แก่ก็ให้เขาแก่จั่งซี้ต้นเขาสูงเด้อจ้ะบางต้นก็สูงสูงเนี่ยจ้ะ ดกดกพริกก็เลย พู้นน่ะ นี่จ้ะ ความดกของเขา มึงข้างบนยังเป็นดอกเซยอยู่จ้ะเพื่อนๆพู้นน่ะ มะเขือเทศคือกันจ้ะเป็นดอกเต็มอยู่พู้นน่ะ พู้นจ้ะมะเขือเทศก็เลย พู้น ดอก แต่ว่าเว้าถึงว่าให้ทันมันบ่ทันเลยจ้ะ เดี๋ยวเขาก็ตาย พริก งามหลายจ้ะ ก็ตั้งแต่เก็บพริกนี่แม่ทิพย์ก็สิมีเวลาเก็บบ่เท่าไหร่จ้ะเพื่อนๆจั่งว่าก็สิแม่นสิแบบทำความสะอาดปีหน้าพู้นเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เดือนหน้าแม่ทิพย์ก็กลับไทยแล้วนะ กลับไปเมืองบ้านทางไทยเพราะว่าบ่ได้ไปหลายปีจ้ะ มะเขือเทศยังอยากไปต่อก็ยังว่ามึงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆพู้นน่ะ เขาขึ้นใหม่ไหมจ้ะ เฮ็ดหยังบ่ได้ช่วงนี้ก็สิปล่อยเขาไว้จั่งซี้ก่อนเพราะว่าเสียดาย ก็ สิรื้อโลดมันก็บ่ได้แหมจ้ะเพราะว่ามัน ยังหลายอยู่นะก็ความเสียดายของแม่ทิพย์ พู้นน่ะจ้ะเพื่อนๆมึงนี่ มึงไอ้ ทากตัวทากน้อยจ้ะ มีไปทั่วทีปทั่วแดนเลยจ้ะ จับฮอดต้นบักพริก ตัวทากน้อยจ้ะเพื่อนๆมึงแน่นี่น้อยๆนี่เด้จ้ะเพื่อนๆนี่ นี่เห็นบ่จ้ะ น้อยๆหนึ่งเด้จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่เนี่ยตัวทาก ตัวทากเด้จ้ะนี่ เนี่ย เห็นบ่ บ่ยอมหลุดเด้จ้ะเห็นบ่ เพราะว่าเขาเป็นเมือกแม่จ้ะ ก็จะอยู่จั่งซั้นแหละจ้ะ หลุดแล้ว พืชผักยังอยากไปต่อจ้ะเพื่อนๆเอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เขามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจหรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย